รุนแรงแค่ไหนครับ
มีอาการปวดนะคะที่
อืม ปวดที่โพรงจมูก
โพรงจมูก ค่ะแล้วก็ลามขึ้นไปที่คิ้วแล้วมันก็จะหนักๆที่ศีรษะค่ะ
ที่คิ้ว หนักศีรษะเลย จะปวดเป็นระยะหรือว่าปวดเป็นยังไงช่วงไหนฮะ
แล้วก็ ก็จะปวดคือในช่วงเช้าที่ที่ตื่นขึ้นมาค่ะในช่วงเช้าเช้า
อือฮึ
ก็จะเป็นระยะแบบว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นหนึ่งถึงสองครั้งอะค่ะถ้าเป็นอาการมากๆเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆเราเป็นไข้
อืม อืม
ค่ะมันก็จะต้องทานยาค่ะทานยาแก้แพ้ แล้วก็เพื่อบรรเทาอาการไม่ให้มันมีน้ำมูก
อืม
ไม่งั้นมันจะปวดแล้วก็ทำงานไม่ได้ใช่
อ๋อคือมันจะมีน้ำมูกปวดศีรษะ
ใช่ค่ะ
ปวดโพรงจมูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็คือถ้าไม่งั้นเราก็ต้องเช้าขึ้นมาค่ะต้องใช้น้ำเกลือค่ะล้างจมูก
ล้างจมูกอ่าฮะ
ยังไม่หายอีกใช่ไหมคะก็ต้องใช้ยาพ่น
ใช้ยาพ่นอีก
ใช่ค่ะ
อันนี้ใครเป็นคนบอกฮะ
ก็คือถามจากเพื่อนที่เขาเป็น
ถามจากเพื่อนที่เป็น
ใช่
ทำไมไม่ถามหมออะฮะ
ไม่ <laughs> ไม่คือว่าไปจะไปพบหมอเนี่ยคือเหมือนอาการมันก็พอจะไปมันก็ไม่ได้เป็นเนี่ยค่ะก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อคือ ตั้งใจจะไปหาอาการก็หายไป
อืม ใช่ค่ะ
โอ๊ยไม่ตั้งใจไว้ตลอดเวลาเลยแหละฮะ คิดไว้ตลอดเลย หรือไม่นั้นก็หาหมอมาอยู่ที่บ้าน
กลัวหมอค่ะไม่อยากไปใช
กลัวหมอด้วย่ อ๋อก็เลยไม่ยอมไปหาหมอ
ใช่ค่ะก็ปล่อยให้มันเป็นเรื้อรังอย่างนี้
แต่ถามเพื่อนเอา
ใช่
แล้วก็เป็นอย่างนี้มาตลอดกี่ปีฮะ
ก็คือ ก็แรกๆนะคะตอนที่ทำงานอยู่ที่ชะอำเนี่ยค่ะตอนนั้นอยู่ก็คือมันจะมีลมทะเลทำให้เราตื่นเช้าขึ้นมาค่ะมีน้ำมูกค่ะไหล
ครับ
ใสๆเลยอะค่ะ
อืม
ก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดแล้วเอ๊ะเราก็ไม่รู้เวลาก็นึกว่าแพ้อากาศ
เฮ้ยอยู่ลมอยู่ชายทะเล
ใช่
มีลมทะเล
ใช่ค่ะมัน
แต่มีน้ำมูก
มีน้ำมูกใสๆอะไรทุกเช้า
มันก็ไม่ใช่อากาศบริสุทธิ์ของกลิ่นไอทะเลเลยสิฮะ
คิดว่าเราอะภูมิแพ้
ดมแต่ขี้มูกตัวเองนะฮะ
เออใช่ <laughs> แล้วก็พอเป็นอย่างเงี้ยนะคะอยู่ที่นั่นสามปีเราก็เราคิดว่าเราเป็นภูมิแพ้แต่พอย้ายมาทำงานที่กรุงเทพอะค่ะ
ครับ
อาการนี้มันก็ไม่ค่อยมีแต่พอมาอยู่ห้องแอร์เราก็เป็นในลักษณะที่ว่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะปวดโพรงจมูกแล้วก็ลามขึ้นไปที่คิ้วอะไรเงี้ยแล้วก็หนักๆที่ศีรษะอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนบอกว่าเป็นไซนัสอักเสบ
ไม่ไม่มีใครบอกนะคะแต่คือว่าน่ะก็ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าอาการอย่างเงี้ย
โอ้โห
คือเป็นอะไร
เออเนี่ยแหละคนไทยเราเป็นอย่างนี้เนี่ย เป็นวิธีที่ไม่ถูกใช่ไหมอาจารย์ไปฮะ
ก็คงไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะเพราะว่าจริงๆเราควรให้หมอเป็นผู้วินิจฉัยว่าเราเป็นอะไรเพราะบางทีอาจจะรักษาผิดทางก็ได้ถ้ามัวแต่
อืม ครับ
อืม
ถามเพื่อนเพราะว่าอาการมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่อาจจะเป็นโรคคนละโรคก็ได้ฮะ
อืม อืมเพราะว่าอย่างอย่างที่เราฟังอาจจะสันนิษฐานใกล้เคียงกันแต่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างหรือที่มาที่ไป
ค่ะ
มีอาการเวียนศีรษะด้วย
ก็อันนี้คืออันนั้นคือมันเป็นในช่วงเช้า ในช่วงเช้าค่ะที่ตื่นนอนขึ้นมามันจะ
อืม ทุกวันเลย
ไม่ทุกวันแต่ก็อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งต้องเป็นประมาณครั้งหนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งหรือสองครั้งอะค่ะ
สาเหตุจากจากการที่เป็นไซนัสไหม
ไม่แน่ใจค่ะ
คือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าต้องต้องคุณคุณคุณนภาเองจะต้องเป็นคนตอบเพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ไม่คิดว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรคือว่า รู้ว่าตัวเองอ่ะมันเหมือนข้างในเราเหมือนเราสุขภาพไม่ค่อยดีหรือยังไงนะคะก็เลยพออย่างลุกขึ้นมาตอนเช้ามันก็จะเวียนหัวแล้วเราก็ต้องลงไปนอนอีกแป๊บนึงก่อนเหมือนศีรษะเราจะหนักอะค่ะ
อืม อืม อืมอืม
ก็ลงไปนอนหลับตาเอ๊ะเราเป็นอะไรอะลุกขึ้นมายืนมันก็จะเซเซอย่างเงี้ย
ไม่สดชื่น
ไม่สดชื่นเดินไปแล้ว
นอนกี่ชั่วโมงฮะ
ก็ประมาณห้าชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าหกชั่วโมงก็น่าจะพอนะฮะถ้าหลับสนิทจริง
อ๋อเป็นคนนอนสองจังหวะค่ะ
ๆฮะ
<laughs> พอประมาณ
มีนอนสองจังหวะด้วยนะฮะ
ประมาณห้าทุ่ม
เหมือนมอเตอร์ไซค์ยังไงชอบกลเลยฮะ
ประมาณห้าทุ่มนี้ค่ะก็จะนอนไปก่อนแล้วก็ตื่นมาอีกทีประมาณตีสองตีสาม
นอนห้าทุ่มตื่นตีสอง
ใช่แล้วก็จะฟังวิทยุหรืออะไรไปสักพักอะค่ะก็จะนอนประมาณตีสี่แล้วก็ตื่นอีกทีประมาณเจ็ดโมงหรือสองโมง
โอ้ เป็นอย่างนี้
ใช่
กี่ปีฮะ
ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะพอดูทีวีไปพอเริ่มข่าวสามมิติมาเนี่ยก็จะเริ่มง่วงละพอลงเป็น
ห้าทุ่มเริ่มง่วง
ใช่ค่ะลงไปนอนเล่นๆมันก็หลับเผลอหลับไปหน้าทีวี
นอน อ่าฮะให้ทีวีดูเรา
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงตีสอง
ใช่ <laughs> แล้วก็ลุกขึ้นมา
พอหลังจากตีสองคิวเพลงลูกทุ่งจบ ก็ ก็มาข่าวข่าวเกษตรกรตีสี่
ก็ พอด้วยความที่ตื่นอย่างเงี้ยมั้งคะมันทำ
นอนต่อใช่ไหมฮะ
ด้วยความที่
มีอาชีพอะไรฮะ
ก็ทำงานบริษัทนี่แหละค่ะ
ทำงานบริษัท
ค่ะ
โอ้ผมว่าสุขภาพจิตเรื่องของการพักผ่อนนี่ไม่พอแน่ใช่ไหมอาจารย์
รู้ว่าที่หลับไปนั้นหลับลึกหรือเปล่าอะนะฮะ
อืม
หลับแล้วสมองได้พักผ่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากก็หลับสนิทค่ะเพราะเป็นคนหลับง่ายอะค่ะ
หลับง่ายแต่ทำไมถึงตื่น
ใช่ พอถึงจังหวะนั้นมันไม่รู้อะค่ะมันประมาณตีสองหรือตีสามไหมคะก็ตื่นขึ้นมา
คือคือถ้าทำอย่างนี้เป็นประจำมันก็จะฝึกเป็นนิสัยไปเลยไงฮะ
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดภาวะอย่างนี้ตลอดจริงๆควรจะฝึกใหม่นะฮะ
อืม ต้อง
อืมควรจะหลับให้ต่อเนื่อง
ต้องนอนให้ยาว
ฝึกอ่าหลับต่อเนื่องค่ะ
ไปเลย
ค่ะ
เพราะว่าการพักผ่อนร่างกายมันก็เหมือนกับเครื่องจักรนะฮะต้องมีเวลาที่จะได้พักผ่อนฟื้นฟูร่างกายบ้างเสร็จแล้วสุดท้ายตัดสินใจไม่ไปหาหมออยู่ดี
ใช่ ไม่ได้ไปหาหมอค่ะ
เป็นอยู่กี่ปีฮะ
ก็ประมาณเกือบสิบปีอะค่ะที่พอมาทำงานกรุงเทพ
เป็นสิบปีปล่อยให้น้ำมูกไหล
พอมาอยู่ห้องแอร์ค่ะมันไม่ไม่ค่อยมีน้ำมูกเท่าไหร่แล้วค่ะ
อืม
แต่ก็คือมันก็จะมีอาการอย่างนี้แหละค่ะแบบมีแต่ไม่มากนิดหน่อยไม่ได้ถึงกับเป็นใสๆที่ไหลลงมา
อืมอืม
มันก็จะมีเหมือนน้ำมูกข้น
ได้ตรวจสุขภาพประจำปีไหมฮะ
ๆตรวจค่ะ
มีอาการอะไรผิดปกติไหมฮะ
ก็ส่วนมากหมอเขาก็จะอะไรค่ะวัดความดันตรวจปอดนะเคยไปตรวจสองครั้งนะคะ
อ่ามีวัดความดันตรวจเจาะเลือดตรวจไหมฮะ
เจาะค่ะ
อ่าแล้วมีอะไร
แล้วก็ปกติไม่มีอะไรแต่เราไม่ได้บอกเขาในเรื่องที่ว่าเราเป็นไซนัสหรืออะไรเงี้ยค่ะไม่ได้บอก
อืม อืมอืม
เพราะมันไม่มีในตารางนะคะว่า
อ๋อพอไม่มีตารางตรวจก็ไม่ตรวจ
<laughs> ใช่
อืม
ก็ให้เขาตรวจไปตามที่เขาบอกเราค่ะว่าโปรแกรมนี้ตรวจอะไรบ้าง
พอเวลาเจออากาศเปลี่ยนแปลงก็
ก็เป็นค่ะ
ก็ก็ทนเอา
ใช่
ใช้ยาพ่นใช้ยากินเอา
ใช้ยาใช่
ไม่อยากหายเหรอฮะ
อยากหายสิคะ
อ่าแล้วทำยังไงฮะ
แล้วทำยังไงก็ อืม ก็เลยต้องมาเนี่ยค่ะ ก็เห็นอย่างบีมนี่เคยดูในทีวีนะคะ ว่าเออ
อืม
ก็เห็นท่านด็อกเตอร์อธิบายเรื่อง ที เอช อะไรต่างๆ ว่าถ้ากินไปแล้วไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ให้ร่างกายไปซ่อมแซม
ครับ อืมอืม
ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งรู้ว่าทานยาเป็นการรักษาเฉพาะอาการ
ครับ
มันไม่ได้ให้ให้ร่างกายเราไปปรับตัวเอง แล้วให้รักษาให้หาย เออ ถ้าเกิดเจอตัวยาตัวเนี้ย มันต้องเป็นยาที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นอาหารเสริมที่ดีก็เลยลองทาน
อืมฮึ
พอดีพี่ยุพินนะคะที่เธอเป็นก็ถามพี่ทานยังไงเขาบอกว่าเนี่ยพี่ทานนี้อยู่อ้าวพี่แล้วมันดีขึ้นเหรอ
ครับ อืม
ดีขึ้นอ่ะงั้นนะอยากลองมั่งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเชื่อเพื่อนเอาอีก
ใช่ <laughs> ก็เลยลองทาน
เออเดี๋ยวอาจารย์ครับผมย้อนกลับไปนิดอาการไซนัสที่หลายคนปัจจุบันนี้เป็นเยอะเหมือนกัน มีสาเหตุมาจากอะไรฮะ
ก็คงจะติดเชื้อด้วยนะฮะคือถ้าเป็นหวัดบ่อยๆเนี่ยนะฮะมีอาการระคายเคืองอยู่บ่อยๆเนี่ย
อืม ครับ
แล้วปล่อยให้เป็นเรื้อรังอ่ะ สักวันหนึ่งมันติดเชื้อขึ้นมามันก็กลายเป็นไซนัส
อืม
อักเสบได้ฮะ
ซึ่งสามารถรักษาให้หายขาดได้เหมือนกัน
เอ่อจริงๆถ้าเป็นเริ่มแรกนะฮะเอ่อหมอเขาก็จะให้ยาปฏิชีวนะไปฆ่าเชื้อให้ล้างโพรงจมูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็หายได้
อืม
คือถ้าไม่ปล่อยให้เรื้อรังอะนะคะ
อืม อืมฮึ
ค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วเขาแนะนำให้ทาน สูตรสีอะไรฮะ
ก็ สีเขียวค่ะ ก็ทานเช้าสองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ด
อืมทานอยู่นานแค่ไหนครับ
ก็ ทานไปเจ็ดวันนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นผลแล้วนะคะว่าเวลาที่เราแปรงฟันนะคะเสลดเสมหะเนี่ยนะคะกับน้ำมูกมันจะออกมา เยอะมากก็ประมาณถ้ากะดูได้ก็ประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะนู่นนะคะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ทุกเช้า
ทุกเช้าที่เราแปรงฟันแล้วเหมือนเราก็อยากจะเอาออกอ่ะ
อ่าแล้วยาคายเสมหะออกมา
ใช่ค่ะมันก็จะออกมาเยอะอย่างนั้นนะทุกวันเราเอ้ยเราเป็นอะไรหรือเป็นเพราะยาตัวนี้
อ่าฮะ สีอะไรฮะบอกได้ไหมฮะ
สีขาวเหนียวเหนียวอะค่ะ
ขาวขาวเหนียวเหนียวไม่เขียว
ไม่ใช่สีเขียวค่ะ
อ๋อฮะ
แต่แต่ก่อนเคยเป็นหนึ่งขั้นสีเขียวเลยนะคะที่เวลามันปวดมากๆ
อ่า อ่าใช่เพราะผมก็เคยเป็นเออ
<laughs> ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะมาจนถึง เอ่อสองเดือนพอเข้าเดือนที่สามนะคะมันก็เริ่มลดลง ก็เลยเออ
แต่เจ็ดวันแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า
ใช่ค่ะ
น้อยลง
น้อยลงแล้วก็อาการที่ปวดเนี่ย มันก็ไม่ไม่รุนแรงเหมือนอย่างที่เราเคยเป็นนะคะมันก็ลดลงไปลดลงไป
อืม มีใช้ยาตัวอื่นควบคู่ด้วยไหม
ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ
ไม่มีเลยเพราะไม่ได้หาหมอ
ไม่มีเลยยา ยาแก้แพ้ก็ไม่เอา
อ่ายาแก้แพ้ก็ไม่ทาน
ไอ้ล้างจมูกก็ไม่ทำละขี้เกียจ
อ่าก็ไม่ได้ล้างอ่าฮะ
<laughs> แล้วก็ไม่ได้ใช้ยาพ่นแล้วเพราะมันไม่ปวดเราก็ไม่ไม่ใช้
เจ็ดวันแรก
เจ็ดวันแรก
รู้สึกลดน้อยลง
ค่ะก็รู้ว่าว่ามันมีเสลดแต่
หลังจากนั้นผ่านไป สองสัปดาห์
ใช่ค่ะประมาณสัก มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะจนอันนี้หนาทานเป็นเดือนที่สาม
เดือนที่สาม
ใช่ค่ะอาการก็คือมันก็ไม่ปวดไม่ต้องทานยาไม่ต้องล้างจมูก
อืม อืมฮึ
มัน
อ่าอาจารย์ครับ
คิด
ครับ คืออาการอาการเนี้ย ผมเชื่อว่ามีเชื้ออยู่ในโพรงจมูกแน่นอน
อืม
มันถึงได้ไม่หายเร็วนะครับ ไม่ใช่เกิดเรื่องของการแพ้อากาศเท่านั้น
ครับ
ถ้าแพ้อากาศเท่านั้นเนี่ยมันไม่ควรจะเร็วนะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ควรจะรู้เรื่อง
อืม
เออตามสถิติของเราถ้าหากเป็นไซนัสอักเสบแล้วก็คือหกแคปซูลต่อวัน สองสาม
อืม
สัปดาห์นะครับ ก็จะรู้เรื่อง แต่ถ้าเรากินสี่แคปซูลต่อวันเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมันก็เลี้ยงเชื้อไปบ้างฆ่ามันไปบ้าง มันก็จะช้านะครับ
ครับ
เอ่อเอามันเต็มที่ไปเลยนะเมื่อของมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยใช่ไหมคนกินถึงสิบสี่แคปซูลต่อวันสามเดือนครึ่งก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อืม
นะก็กินมันหกแคปซูลต่อวันนะครับก็สัก สองสาม อาทิตย์
ครับ
นะอาการเหล่านั้นจะเห็นชัดๆนะว่าดีขึ้นเร็วนะครับ
อืม
อย่างนี้ต้องทานยังไงคะเช้า
คือตอนนี้สีเขียว
สามเม็ดเหรอคะแล้วก็
ไม่ สองสองสอง
สองสอง
เช้า
ครับ
สอง
กลางวันก่อน
เช้ากลาง
อ๋อ
นอน
วันเย็นครับ
เพิ่มกลางวันอีกหนึ่งมื้อนะคะ
อ่า
ครับ
แต่อย่างตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ไม่มีอาการปวดหนัก
มันปวดแต่ไม่มากค่ะ
ปวดไม่มากเสมหะยังมี
ใช่ มีอยู่
น้ำมูกยังมี
ลดลงค่ะลดลงแบบ
ลดลง
ผมว่า
เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ลองลองสักลองสามสามสามไปก่อนนะฮะไอ้สองสองสองไปก่อน
อ่า
ได้
อ่า
สักสองสามอาทิตย์นะนะฮะ
ค่ะได้
สองถึงสามอาทิตย์
แล้วเออ
ค่ะ
ดู
แล้วเราช่วยส่งข่าว
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวส่งข่าว
ครับ
ครับเอาละครับนั่นก็คือกรณีของคุณปุณณภา